ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะครับ เราที่พักของเรานะครับ ก็จะชื่อสวัสดีโคโค่นะครับ ก็จะอยู่ติดชายหาดนั่นเลย ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราก็มาเช็คอินที่ reception ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศห้องพักกันนะครับ ห้องพักก็จะเรียงกันลักษณะ อยู่ด้านหน้า ด้านในนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาห้องพักกันเลยนะครับ ห้องพักของผม ตอนนี้ห้องพักก็อยู่ห้องเป็นห้อง ซี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นห้อง King Size นะครับ เตียงก็จะเป็นเตียง King Size นะครับ ขนาดใหญ่ อยู่ที่ ห้า ฟุตนะครับ นอนได้สองคน บรรยากาศในห้องก็ เป็นไงเพื่อนๆ ดูแล้วได้บรรยากาศดีนะครับ ได้บรรยากาศดีมากเลย สวย แต่งแต่งห้องมาดีเนี่ย มีโทนไม้ นี่เราไปดู ก็จะมีทีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่เลย ให้เรา ก็จะมีเตียง โซฟาให้เรานั่งเล่นนะครับ อ่ะ นี่เราไปดูโซน ห้องน้ำกันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดอ่างล้างมือนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่างขนาดใหญ่อยู่เหมือนกัน อ่ะ เราไปดูในห้องน้ำกันนะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นชุด shower จุดนี้ก็จะเป็นก๊อกผสมน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ สามารถปรับได้เลย ก็จะมีครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูสระผมให้นะครับ มีฉากกั้นให้เรา ชักโครก มี accessory ต่างๆ ให้เราครบถ้วนนะครับ เป็นไงเพื่อนหน้าตาห้องน้ำ อันนี้ก็ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้เราสองผืนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า เผื่อเราจะเอาเสื้อผ้าเราเดินลงหาด เอาสัมภาระเราเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็เดินลงหาดนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวทำธุระส่วนตัวแล้วก็ขอพักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะออกไปหาดประมาณสักอีกสัก สองสาม ชั่วโมง ก็จะออกไปหาดละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสอง ตอนนี้ก็ขอเวลาพักให้หายเหนื่อยสักครู่นะครับ อาบน้ำอาบท่าก่อน ครับ หลังจากที่เราพักผ่อน ให้หายเหนื่อยเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาดูชายหาดด้านหน้าที่พักแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พักนะครับ ก็จะเป็นห้อง เอ หนึ่ง ถึง แปด นะครับ ก็จะเป็นที่พัก ของโคโค่ สวัสดีโคโค่นะฮะ นี่นะครับ จุดนี้ก็เป็นป้ายสวัสดีโคโค่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปทะเลด้านล่างนะครับ ไปดูหาดทรายแก้วที่ว่า เขาบอกกันว่าเป็นหาดทรายขาวนวลบริสุทธิ์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หาดทรายกันนะครับ ว่าจะสวยขาวสมชื่อไหมครับ อ่าด้านบนก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มของตัวสวัสดีโคโค่นะครับ ก็จะมีร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟ แล้วก็ของน้ำดื่มต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารเครื่องดื่มนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเป็นที่ให้เรานั่ง ชมวิวนะครับเป็นเต็นท์ เก้าอี้แล้วก็มี เต็นท์มีเก้าอี้แล้วก็มีร่มผ้าใบนะครับให้เรานั่งอันนี้จะเป็นโซนด้านใน ได้นั่งเหรอ ไปเดี๋ยวเราลงไปเดินดูด้านล่างกันดีกว่าเพื่อน โอ้โหตอนนี้ก็แดด แดดดีพอสมควรนะครับ <laughs> มีส้มตำไก่ย่าง มาขายให้เราหน้าหาดเลยครับ นี่นะครับ จุดนั้นก็จะเป็นจุดแหลมโขดหิน ด้านบน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้า สวัสดีโคโค่นะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศหาดทรายแล้วก็เป็นหาดทะเล สวยงามนะครับน่าเล่นวันนี้คลื่นลมแรงนิดนึงนะครับคลื่นแรงอยู่พอสมควร เด็กผู้ใหญ่ก็สามารถลงเล่นได้ นี่นะครับ วันนี้ก็คลื่นลมแรงนะเนี่ยครับแต่น้ำใสอยู่นะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นวันปกติถ้าไม่มีคลื่นไม่มีพายุเข้านะครับไม่มีฝนตกเป็นเป็นชายหาดที่น้ำนิ่งเงียบสงบนะครับเนี่ย อันนี้ก็ ถ้าเล่นน้ำก็อยู่ในคลื่นลมแรงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับเด็กก็ให้ใช้เสื้อชูชีพนะครับเพื่อป้องกันอันตรายเผื่อ คลื่นมาแล้วก็ เด็กลอยไปกับน้ำผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เสื้อชูชีพไว้ก็ดีครับ แต่เขาก็ให้เล่นได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเขาจะมีทุ่นลอยอยู่ด้านด้านล่างฝั่งนี้นะครับเป็นยาวตลอดแนวนะครับเพื่อป้องกันนักท่องเที่ยวหลุดออกไป ตรงน้ำทะเลด้านนอกได้นะครับก็จะเล่นให้เป็นบริเวณให้ให้เราเล่นได้ตรงนี้นะครับ อ่าวันนี้ก็แดดดีพอสมควรนะตอนนี้ เมื่อช่วงเช้าๆก็มีฝนตกลงมานะครับ วันนี้เราก็เดินดู บรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ ร้านอาหารเหมือนกันด้านนี้เป็นที่พักก็อยู่โซนด้านนี้เหมือนกันชายหาดก็จะยาวไปประมาณสักสองถึงสามกิโลนะครับเป็นหาดทรายแก้วนะครับจุดนี้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยจุดๆนี้นะครับก็ ช่วงเย็นเขาก็มีลำมีโชว์กระบองไฟ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอตัวไป หาเครื่องดื่มทานก่อนนะครับ เริ่มออกจะหิวนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่า นี่นะครับ ที่เราพาไปเดินดูกี้มีร้านส้มตำนะฮะ ตอนนี้ เริ่มหิวนะครับ ก็ได้สั่งส้มตำ แล้วก็ไก่ย่างนะฮะ ก็ประมาณนี้เลย ราคาก็อย่างละร้อยนะครับ หมดอีกก็สองร้อยบาท ก็ราคาก็อยู่บนเกาะก็ประมาณนี้นะครับ ราคานักท่องเที่ยวไม่ถือว่าไม่ถือว่าแพงมาก ก็อย่างละร้อย ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะครับ